เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router นี่กันให้ผักกินพืชภาค2กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นต่อให้จบเลยในด่านนี้นะฮะจะได้แบบผ่านด่านไอ้คอนเสิร์ตนี่ไปสักที เฮียกูเปิดเสียงทำไมวะเนี่ยเฮ้ยนี่ต้นละ75 บาทแล้วกูเพิ่งรู้ไอ้เฮียกูคิดว่ามึง100ตลอดเลยมึงมาเลยไอ้สัตว์มึงมานี่กูปล่อยระยะแปะตีนมึงเลยเนี่ยแช่แข็งหมูโอ้ชนะละอะไรวะกูจะไม่วางตัวอื่นเลย ไอ้เฮียคือแป๊บเดียวเองอ่ะคือไม่มีตัวเฮียอะไรกันมันได้มึงเข้าใจไหมมึงมีไอ้ตัวหมุนๆนะกูจะแก้ทางยังไงนะไอ้เฮีย
โปรดบอกผมทีว่าวิธีแก้ทางพวกเหี้ยนี่คือยังไง
กูขอลองอีกตาจะเล่นแบบใจเย็นๆนะตานี้แช่แข็งหมูมันขยับไม่ได้กูจะได้แก้ทางมันได้แล้วไม่ชนะไอ้เฮียแม่งไม่ชนะ คือกูจะแก้ทางยังไงอ่ะไอ้เฮียคือกูท้อกับมึงจริงๆ
ว่ากูเล่นด่านนี้จบกูต้องหัวร้อนไปอีกสักพักแน่ๆเลยอ่ะไอ้พวกนี้มันจะเตะเข้ามาเนาะอยากให้มันเตะมาในระยะที่เราพอใจแล้วก็วาร์ปมันกลับไปแล้วก็วางต้นเต็งหนามเหมือนเดิมฉลาดขึ้นเยอะเลยกูเนี่ยทีแม่งแสนจะง่ายแต่กูนะโง่ไอ้เหี้ยแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกก็สบายตั้งนานแล้วยิงลูกกระสุนไฮด้าได้เราก็จะได้เปรียบ เอ๊ะ Very good ร้อนทั้งในเกมร้อนทั้งนอกเกมแล้วตอนนี้แช่แข็งไปยิงตู้ ATM มันให้แตกนะไอ้เหี้ยกลับหลังไปนะไอ้เหี้ย ดีที่มันมาตรงกลางถ้ามันมาตรงอื่นกูตายแน่นอนโอเค
กูเหนื่อยกับด่านเดียวเนี่ยไอ้สัตว์โอ้โห
ไอ้เหี้ยได้แครอทมึงเอามาหา ปัญหาคือมึงเอาตัวที่โคตรบางไว้ตรงหน้าอันนี้ไม่ให้กูเลือกก็เพิ่งได้ตัวใหม่มาเนาะยิงมันไปดิ แบบนี้ละยิงดีจังแครอทนี่มันทำอะไรได้เอาไว้ซ่อมตัวอื่นหรืออะไรยังไง ตูมใช้ได้แต่ก็เบาอยู่ดีสำหรับกูเฮ้ยตัวธรรมดากูก็คงชนะได้แล้วล่ะให้กูร้อนเถอะไอ้เหี้ยกูเหนื่อยนี่ไงตัวนี้ช่วยกันได้กูเพิ่งเห็นยัดเข้ตาถั่ว <laughs> ได้แค่นี้เองเหรอให้ได้ ย้อนกลับไปก่อนนะกูไม่ได้ว่างเล่นด้วยตลอดขนาดนั้นคือเงินมึงจะไม่พอให้กูซื้อไอ้นี่เลยสักครั้งเลยเหรอกูอยากรู้ไอ้กูดมึงเตะได้ด้วยยัดเข้ มึงโดนไอ้เหี้ยนี่ไปนะอ๋อโดนไป โดนไปเงินกูเยอะเงินกูเยอะกูชนะได้โดยที่ไม่ต้องใช้พืชก็ได้มึงกูชนะได้โดยไม่ต้องใช้พืช เงินกูเยอะไอ้เหี้ย แค่นี้กูก็ชนะมึงแล้วไอ้สัตว์อะไรพืชแค่2ตัวกูก็ชนะได้คืออะไรผมงงอะครับ นี่ต้องวางไฮด้า2ตัวเพื่อให้มันยิงทุกเลนก่อนไฮด้ามันทำอะไรมันไม่ค่อยได้เลยทีนี้ชิบหายหนักแล้วกูเรียบร้อยแล้วล่ะแค่นี้แหละก็ชิวอะครับน้องๆกูคิดว่ากูจะได้ใช้ไอเทมพิเศษแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นนานกว่าคลิปปกตินะคลิปนี้เนี่ยเพราะกูเพิ่งแบบลบเกมทิ้งเยอะแล้วก็มีพื้นที่ทำเยอะถ้ากูแบบเมมเต็มกูก็แบบทำไม่ได้เยอะขนาดนี้เอาจริงกูก็เลยทำคลิปสั้นๆแบบ1 นาที2 นาทีอะไรอย่างนี้เพราะว่าเมมกูเต็มนั่นแหละสาเหตุอีเหตุกูไปด้วย แต่กูเพิ่งลบเกมไปประมาณ3กิกมันก็เลยทำได้แบบประมาณเท่าหนึ่งเลยโอเคงั้นเราเปลี่ยนแผนโดยการเริ่มเกมมาเราจะขุดไอ้พวกนี้ทิ้งเพื่อให้เรามีเงินพอที่จะวางไฮด้าได้ย้อนกลับหลังไปก่อนตอนนี้ไม่มีงบ ถ้ากูไม่ช็อตนี่เสียทิ้งแน่ตัวพวกนี้กูเนี่ยโอเคชนะไปอีกหนึ่งด่านวางได้เยอะอยู่นะให้กูใช้เห็ดอีกแล้วครับพี่น้องเฮ้ยตัวเฮียนี่ตัวเฮียนี่โคตรโกงนะเอาจริงมีตัวเฮียนี่ให้กูกูแบบได้เปรียบไปหลายเท่าแล้ว ตูมโอ้ my god อ๋อมันจะวางตัวซ้ำได้ในตัวที่ เราเคยวางในเลนอ๋อโอเคโอเคเปิด skill ไอ้เฮียนี่เลยเนี่ยนี่เกิดมาแล้วเห็ดใหญ่เลยนี่ก็คงดี โอเคโอเคกูปลูกเห็ดแบบนี้ดีกว่า ตู้มเรียบร้อยมามีตัวเฮียนี่ก็สบายขึ้นแบบ1,000,000%นี่โอเคนี่แหละตัวสายฟ้าเฮียนี่โคตรโกงเฮ้ยคอนเสิร์ตบอสมาแล้วกว่ากูจะเจอไอ้เฮียโอ้เลือด4หลอด5หลอดเลยล่ะลำโพงกูตีไปจากระยะแปดตีนนะฮะ ผมมึงเตะลำโพงกูเลยยัดเข้คือเหมือนตู้ลำโพงวางได้เรื่อยๆไอ้สัตว์ โอ้โหเตะทั้งตัวกูเตะทั้งตัวมันเอง SK กูว่าตัวลำโพงแม่งโกงนะเอาจริงลำโพงพิเศษตูม ลำโพงพิเศษ ไอ้เหี้ยไอ้ลำโพงนี่โคตรโกงเอาจริงคือกูยังไม่เห็นเห็ดตัวไหนที่มันโหดเลยแค่0 บาทมันก็กากอ่ะคือมันยิงแรงนะก็แรงเออก็มันก็ยิงแรงแต่มันหายได้มันก็จะไม่อยู่ดีแบบตัวเรืองแสงก็ค่อยจางลงจางลงอยู่ดีหายไปเลยลำโพงพิเศษตูมเหี้ยตัวข้างบนเนี่ยข้างบนไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรอะไร เขามีสายฟ้าให้ใช้มึงก็ใช้ดิไอ้เหี้ยมึงเริ่มปล่อยตัวเอฟมาเนาะกูช็อตมันได้ไหมไอ้เหี้ย ช็อตมันได้ไหม ไอ้เหี้ย เงินกูเหลือ 3,000 จาก 10,000แล้วกูก็ได้กุญแจดึกดำบรรพ์มาที่เรียบร้อยกูเหนื่อยเกือบตายกว่ากูจะได้ไอ้เหี้ยนี่มาไอ้เทมโง่ๆเนี่ยเหี้ยเอ้ย มึงไม่ต้องพูดเลยไอ้สัตว์